เพราะตอนนี้โรคภัยเยอะค่ะโรคภัยในบ้านเรามันเยอะ ยิ่งตอนนี้โควิดมาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น โควิดสายพันธุ์ใหม่ก็ตามนะคะร่างกายแข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญใน ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เราเลือกรีเซิร์ฟเพื่อดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองและครอบครัว แล้วก็คนที่เรารักนะคะ เราเลือกรีเซิร์ฟให้ตัวเองแล้วก็ลูกสาวลูกสาวก็ชอบรีเซิร์ฟยิ่งตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนสำหรับเด็กนะคะช่วย ช่วยลูกสร้างภูมิคุ้มกันนะคะสร้างภูมิคุ้มกันในเด็กจะดีมากเลยนะคะ อ่าถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะรีเซิร์ฟค่ะดื่มวันละซอง พกพาสะดวกไปไหนมาไหนก็พกพาสะดวกได้ลูกสาวก็ดื่มค่ะลูกสาวก็ดื่ม ดื่มรีเซิร์ฟเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะร่างกายแข็งแรงปลอดภัย จากโควิดค่ะ รีเซิร์ฟจากบริษัท Jeunesse Global ค่ะ